ในวันนี้กูจะมาทำส้นตีนอะไรวะ อ๋อ ใช่ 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 ซ้าย ซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ในวันนี้กูโคตรปวดหัวเลยไอ้สัตว์ ใช่ ที่กูปวดหัวมันไม่ได้เป็นเพราะอะไรหรอก มันเป็นเพราะกูนอนดึกนั่นเอง เอ้ย นี่มันอะไรวะ แม่งเป็นกองเลยไอ้สัตว์ ขี้ช้างเหรอ ไม่ ดูจากสภาพแล้วมันมีด้วงในขี้ช้างเหรอวะ เอ้ย ไม่ใช่ด้วง อะไรวะ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย กระปอมติดปีกเหรอ หรือตัวอะไร มันเหมือนกับไดโนเสาร์คอลิปตัสอะไรประมาณนี้เลย อะไรตอดกูวะเมื่อกี้ เออ นั่น ตอดกูอีกแล้ว สุนัขเซิงบิดามึงเอ๋ย มันได้เวลาที่กูจะปล่อยลูกกระจอกออกมาที่กูเก็บมาจากถังขยะเมื่อวาน อ้าว เฮ้ย จัดการมันสิไอ้สัตว์ กูเอาขี้แทนข้าวให้มึงแดก มึงยังไม่สำนึกบุญคุณกูอีกเหรอวะ ไอ้กระปอมติดปีกมันโยกหัวเป็นสายย่อแล้วมึงเห็นไหม มัวแต่ถือดาบยืนแอคหล่อไอ้สัตว์ ลูกกระจอกทั้งหลายแหล่จงออกมา ฮะ ไปจัดการมันเลยเฮา เอา เอา ไปเถอะแม่ บักห่าขวนาคนี่แม่ กูไฟท์กับไอ้กระปอมติดปีกนี่คนเดียวก็ได้ไอ้สัตว์ กูไม่พึ่งพวกมึงหรอก ไอ้ลูกกระจอกโหนกดาก The King the Fire Fire อยากไฟท์มานานแล้วไอ้สัตว์ เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิไอ้สัตว์ เอ้ย มึงดูท่าเดินมัน ตื้อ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  เอาฮอนฟุตนี่ไป บูม หลบหนีจากกระปอมแล้วมาหาพวกแปะพิมพ์นี้ก่อน หวังว่ามึงจะไม่ทำอะไรกูนะไอ้สัตว์ มึงอย่าข่มขืนกูนะเว้ย มึงรู้จักเปล่าไอ้สัตว์ ท่าทีมลอยหลัง อ้าว เหี้ย แม่งตกบ่อน้ำเฉย โอ้ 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 มาสามเลยเหรอไอ้สัตว์ มาดิ มาดิ ไม่เคยกลัวครับ ไม่เคยกลัว อ้าว เหี้ย มาสี่ไอ้สัตว์ กูตายไหมวะไอ้เวร กูว่ากูตายชัวร์ไอ้เหี้ย แม่งมึงดูดิ กูจะไม่ยอมตายแบบไม่สู้หรอกเว้ย เข้ามาดิ The King the Fire The King the Fire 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 คุย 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 ไอ้เชี่ย กูกำลังจะตาย โอ้ ไม่นะ The Fire มาดิ ตายอย่างเขียด The Fire รอดได้ไงวะ นอนพักดีกว่า ไอ้เหี้ย เหนื่อยทั้งวัน เฮ้ย นี่มันตัวเชี่ยอะไรอีกวะ ทำไมมึงดูเศร้าจังอะ อะไรนะ อ๋อ อยากเกิดใหม่ โอเค เดี๋ยวกูจัดให้เลย เฮกซอดมันเลย เกิดไหม โอ้ ให้ตายเหอะ นี่มันผีเสื้อ โอ้ โคตรสวยเลย แม่งเอ้ย เดินแต่ละทีแม่งกูเสียวคอกูชิบหายเลย โอ้ นี่มันชาวบ้านหมื่นแคล เหมือนกับไอ้ซอมบี้หมื่นแคลตัวนั้น มึงเล่นกล้ามมากี่ปีเนี่ยไอ้สัตว์ อยากบวกว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย แม่งไอ้เตี้ยมึงมาแต่ไหนวะไอ้สัตว์ แม่งโพโลเพเลียน้ำบ่อาบ แม่งจักแล่นมาใส่บ